ครับ
โดยในโอกาสเดียวกันนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชก็จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเช่นเดียวกันค่ะ โดยมีการประกอบพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลนะคะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรคัตติยราชนารีนะคะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติค่ะ โดยงานนี้ค่ะนายอภินันท์เพือกพองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรคติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2566 โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประสบนิกรชาวไทย โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช หัวหน้าศาลหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
ครับโดยพระองค์ทรงเป็นเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ผู้มีผลงานดีเด่นของโลกในสาขาสารเคมีก่อมะเร็งและพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ขึ้นเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2530 ปัจจุบันทรงเป็นองค์ประธานของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงดำรงตำแหน่งนายกสภาสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์หัวหน้าห้องปฏิบัติการเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติและห้องปฏิบัติการสารเคมีก่อมะเร็งและศาสตราจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะครับ
ค่ะ